ครับผมก็ขอนำเสนอนะครับผมอาหารกันง่ายๆนะครับเรียกกันว่ากะหล่ำทอดนะฮะอ้าววิธีการทำจะเป็นจะได้นั้นนะครับผมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องของสิ่งที่จะต้องใจก่อนนะครับสิ่งที่ต้องใจในการทำ กะหล่ำทอดหรือทอดกะหล่ำเนี่ยครับผมมีไม่เยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็คือกะหล่ำปีที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับกะหล่ำปีที่ซอยไว้นะครับแล้วก็มีมะเขือเทศนะครับผมและก็มีวันนี้จะใส่ ปลาเส้นนะครับเข้าไปตัวนะครับจะได้เสริมสร้างโปรตีนและก็จะมีโปรตีนจากไข่ไก่นะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือการทอดนะครับเราจะใช้วิธีการทอดในการทอดเนยนะครับเพื่อนๆโจ๊ะนะฮะ อันดับแรกเราต้องเอากระทะมาก่อนนะจ๊ะนะฮะ ยุ่งกับกระทะใหญ่นี้นะครับนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวของการทำตัวของไข่ที่เราเซตด้วยกะหล่ำนะครับอันดับแรกก็คือตอกไข่ไก่ลงไปนะครับ สวัสดีทักทายด้วยนะครับ
สวัสดีป้าทุนดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายป้าทุนดีครับ วันนี้จะทำอาหารเช้าด้วยกะหล่ำปีนะครับเป็นเมนหลักนะครับนะฮะก็
พี่ป้าพี่โจ๊กป้าทุนดีบอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะป้าชอบเมนูนี้ค่ะ
ครับ
ราชบุรี เลยค่ะ
นี่นะครับทักทายจากราชบุรีครับป้าทุนดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ป้าทุนดีนะคะ
ครับใส่มะเขือเทศเข้าไปนะครับอ้าว ตีเข้าไปนะครับ นี่นะฮะแล้วเราก็ใส่ตัวของกะหล่ำปีนะครับเราซอยเหมือนกับที่เราไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นะฮะใส่เข้าไปเลยจ้านะครับ ครับ แล้วเราก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้านะครับอรุณสวัสดิ์ป้าทุนดีนะครับป้าทุนดีรับประทานอาหารเช้าแล้วหรือยังนะครับรับประทานกาแฟแล้วหรือยังครับ
อ๋อป้าทุนดีบอกว่ากะหล่ำปีที่ราชบุรีมีเยอะเลย
โอ้นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ใส่ปลาเส้นหรือปลาสวรรค์เข้าไปนะครับนะฮะใส่ตามชอบเลยนะครับ
ปลาเส้นนี่ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ
นะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้านะครับเอาเติม
สวัสดียายเทืองค่ะ อรุณสวัสดิ์ยายเทืองที่บ้านอ้ายโจ๊กนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้เจ้าเติมเกลือเข้าไปหน่อยนะครับปรุงรสให้มันออกเค็มๆสักเล็กน้อยนะครับ เติมตรงนี้ก่อนนะครับคลุกเคล้าเข้าไปนะครับ มีกะหล่ำปีมีมะเขือเทศมีปลาเส้นมีเกลือมีไข่นะครับผมแล้วก็พริกไทยนะครับ แวบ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 
หอมพริกไทยดำ
เอาแล้วนะจ๊ะนะครับต่อไปเราก็ตั้งกระทะเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ จุดแก๊สนะครับ
ออริกาโน่ไหมหยอดทีหลังใช่ไหมคะ โอ้โหไฟที่มันร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาเนยสดเนี่ยนะครับเนยสดนี้นะครับผม ใส่ลงไปในกระทะนะครับ
ป้าทุนนียังนอนพักผ่อนอยู่นะคะพี่โจ๊กนอนดูอยู่ดูไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
อากาศเย็นไหมคะป้าทุนดีราชบุรี
ครับสวัสดีทักทายยายเทืองด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาที่ไหนนะครับยายเทืองซ่อนอยู่ไหนยายเทืองไปซ่อนอยู่ที่ช่องอ้ายโจ๊กนะครับ
ค่ะวันนี้เขาออกอากาศ2ช่องนะคะมีช่อง
ครับ
AJ แอนกับโจ๊กกับช่องอ้ายโจ๊กนะคะ วันนี้เชียงใหม่16องศานะคะตอนนี้
สบายสบายกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเราก็เอาเนยนี่เกลี่ยกลิ้งกลิ้งเข้าไปก่อนนะครับในกระทะนะครับ อ้าว นะครับต่อไปเราก็หยอดกะหล่ำลงไปเลยนะครับอ้าวนะครับใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆ
อากาศดีมากค่ะป้าทุดีบอกเชียงใหม่หนาวเหรอคะ
แบบนี้ อากาศเย็นครับไม่ถึงกับหนาวนะครับสบายสบายครับผมเสื้อแขนยาวใส่แค่เสื้อแขนยาวนะครับไม่ต้องถึงขั้นใส่เสื้อกันหนาวนะครับ
เสื้อแขนยาวบางๆ
<laughs> นะครับผมระหว่างที่เราจะรอ กะหล่ำเซ็ตตัวนะครับเราก็จะใส่ผงออริกาโน่เข้าไปนะครับผมคือเกิดกลิ่นหอมนะครับเวลาเรา ใส่ใบออริกาโน่ไปอย่างเงี้ยนะครับตอนที่เรากินหรือว่าเรารับประทานนะครับกลิ่นของออริกาโน่เนี่ยจะทำให้เราสดชื่นนะครับแล้วก็ทำให้เราจมูกโล่งๆนะครับตอนนี้หอมมากเลยครับผมไอ้โจ๊กก็เลยเอาผงออริกาโน่ใส่เข้าไปตัวนะครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ เขาชอบกินมากนะคะซื้อมาเป็นแพ็คเลยนะคะ ทุกทีมันจะเป็นนั้นขวดขวดน้อยๆนะคะ
<laughs> เป็น ครับมันแบบจุใจนะครับเช็คดูก่อนนะครับว่าไข่เราโอเคก่อนนะครับโอ้โห อีกนิดอีกนิดนะครับอีกนิดนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับเมนูลดแป้งนะครับเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่า กะหล่ำนะครับส่วนของกะหล่ำปีเนี่ยมีวิตามินซีสูงนะครับผมและก็มีแคลเซียมในการบำรุงดูแลรักษาฟันนะครับ ป้องกันโรคกระดูกผุ นี่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุและก็เด็กน้อยนะครับที่ต้องการนะครับความเจริญเติบโตความสูงของร่างกายนะครับไอ้โจ๊กที่พูดจากกะหล่ำจ้าไปนะครับก็เลยแบบให้กินนะครับ
เลยบอกขึ้นข้างบนนะคะเอาข้าง
แม่นะครับเป็นที่จริงของหูจับนะแต่ว่าหมามักนะครับผมเพราะว่า
ๆมามักผัก
ไปเจอเพราะว่าเจอเรื่องของกะหล่ำที่มันมีรสชาติขมเราก็เลยมาชอบกินนะฮะแต่เราลองมากินอีกทีหนึ่งพอไปเจอกะหล่ำที่มันหวานเอ้าเขาก็เกิดความเพราะว่าทัศนคติใหม่
อ๋อ อืม อ่า
เขาก็เลยชอบกินกะหล่ำ
มีความรู้สึกที่ดีขึ้น
ครับกะหล่ำนี่จะติดตู้เย็นตลอดเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ กลับด้านจ้านะ โอ้โห
เออ
นี่นะครับผมนี่นะฮะไม่ได้โม้ไม่ได้คุยนะครับน่ากินมากอ่ะเป็นคนชอบใบออริกาโน่นะครับยอดไปอีกนะครับ
เพื่อนคนดีบอก16 องศาป้าชอบมึง
นี่ครับสบายสบายนะครับคุณนี้ครับอันนี้เหมือนกับเขาอาศัยอยู่ที่เมืองนอกเมืองนานะครับ
อย่า
นะครับ
เคยไป
เคยไปแต่จินตนาการโอ้ยดูพี่แอนตอนเด็กๆนี่ชอบดูหนังของอันคุณทูลหิรัญทรัพย์
จ้ะ
เปิ้ลเป็นเด็กนักเรียนนอกและมีหนังที่เปิ้ลแสดงกันอันนวรัตน์อ่ะเปิ้ลกับปาไปเที่ยวเมืองนอกไปดูทุ่งดอกทิวลิป
อ๋อ อ่า อ่า
นะครับอันนี้มันเป็นความชอบที่เราทรงจำมาเลยนะแล้วมันต้องถามว่าทูลอายุเท่าใดนะครับถามไอ้โจ้ไอ้โจ้อายุเท่าใดเนี่ยนะ นี่นะครับผมแผ่นนี้เสร็จไปแล้วนะครับอ้าวนะครับ เสร็จแล้วเอาพี่แอนตกแต่งซอสหน่อยพี่แอนตกแต่งซอสหน่อยนะครับเดี๋ยวให้พี่แอนตกแต่งซอสตรงนี้นะครับ
ว้าว
ระหว่างที่แอนตกแต่งซอสเดี๋ยวโจ้จะทำแหมรอบหนึ่งนะครับนะฮะแหมรอบหนึ่งก็คือทำอีกแผ่นหนึ่งนั่นเองนะครับ
ฮ่าฮ่า
ต่อไข่ไก่ไปก่อนนะครับนะฮะ
ใส่ซอสมายองเนสลงไปนะคะ ว้าว
เอามาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยนะครับนะครับ ไอ้โจ๊กใส่ระหว่างพี่แอนแต่งหน้าไอ้โจ๊กใส่ไข่นะครับนะช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันดันโรงเรียนของเรานะครับสวัสดีทักทายนะครับผม12ท่านนะครับกับอีก7ท่านนะครับ
แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ ที่อยู่ในแพ็คอยู่เลยนะคะ เรายังไม่ได้ซื้อหลอดลงมา
วันนี้จะได้สปอนเซอร์เป็นหลอดแล้วนะครับไม่จะไปซื้อแล้วนะครับผมบอกตรงๆ
ค่ะ <laughs>
ผ่านร้านหลายรอบ
ลื
บอกว่าเป็นเหมือนกับเฮาเขาพอนะครับเวลาไปตั้งใจไปเนี่ยเราจะได้ของมาครบแต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจไปเนี่ยของที่เราซื้อจะเยอะกว่าและก็ได้ของครบ
ม
แปลกมาก ทั้งที่เราจดโพยแล้วนะ
ว้าวเรียบร้อย
นี่นะครับใส่ไข่ใส่กะหล่ำนะครับใส่มะเขือเทศนะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วถึงนะครับ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ปลาเส้นของเรานะครับโชะนะฮะนี่นะครับใส่เข้าไป
เกลี่ยเกลี่ยใส่เกลี่ยยัง
ใส่เกลือเล็กน้อยจ้ะนะครับ
เกลือเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ
นี่นะครับใส่เกลือเข้าไปนะครับคลุกเคล้านะครับเราจะใช้วิธีการคลุกเคล้านะครับไม่ใช้วิธีการขยำนะครับขยำแล้วเดี๋ยวกะหล่ำปีมันจะ อ่อนนุ่มเกินไปมันช้ำเกินไปนะครับ มันจะแบบอร่อยครับเราต้องการความกรุบกรุบหวานหวานนะฮะ
โอ
เมนูนี้บอกเลยว่าดีต่อสุขภาพมากๆนะฮะ
้ จ้ะ มาดูเพื่อนในช่องไอ้โจ๊กดู โอ้ ป้าทุนดีกระโดดมาบ้านอ้ายโจ๊กนะคะ มาทักช่องนี้บ้าง ถ่ายทอดสองช่องเลย เยี่ยมมากเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับ เอาละครับ ใส่เนยไปนะครับ แล้วก็หมุนๆ นะครับ ทักทายกันได้นะครับ สองผู้เฒ่านะครับ ป้าทุนดี ป้าทุนดีอยู่ราชบุรีนะครับ คุณยายเทืองอยู่ที่นนทบุรีใช่ไหม
ฝั่งธน
ฝั่งธนนะ กรุงเทพฯ ฝั่งธนนะครับ เอาแล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่ไปเลยแบบนี้นะครับ โอ้โห อ้ายโจ๊กต้องขอบอกเลยนะครับ สูตรนี้นะครับผม อ้ายโจ๊กได้สูตรมาจากช่องคุณกุ้งน้อยนะครับ พี่กุ้งน้อยนะครับ ยูทูบเบอร์คนน่ารักของเรานะครับ ใครที่ติดตามพี่กุ้งน้อยแล้วเนี่ย รับรองเลยว่าฮามากเลยนะครับ พี่กุ้งน้อยก็จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าความเล็กๆ เขาเนี่ยคือมีความน่ารักนะ นะฮะ
เป็นธรรมชาติมาก
ครับ อยากจะแนะนำนะครับ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ เนี่ยได้เข้าไปลองติดตามช่องของพี่กุ้งน้อยดูนะครับผม กุ้งน้อยนะฮะ บอกเลยว่าสนุกสนานมากนะครับ อันดับแรกพิมพ์ชื่อพี่กุ้งน้อยเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ กุ้งน้อยนะครับ แล้วเคาะหนึ่งเคาะตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ KUNGNOI นะครับ พี่กุ้งน้อย สนุกมาก สนุกมาก อ้ายโจ๊กติดนะครับ อ้ายโจ๊กชอบดูนะ เอาละครับ ต่อไปใส่ใบออริกาโน่เลยครับ จุ๊บ ทำไมเราชอบแบบนี้นะฮะ กลิ่นใส่แล้วหอมมากเลยนะครับ
กินก็อร่อย กินก็หอม
ครับ นะฮะ ของดีของเด็ด กลิ่นใบออริกาโน่ เปิดประสบการณ์นะฮะ ความหอม
ป้าทุนดีบอกจดลิขสิทธิ์เลยเมนูนี้
เมนูนี้จดลิขสิทธิ์ไม่ได้ครับ ไปเอาที่พี่กุ้งน้อยมานะครับ อยากให้เพื่อนๆ ได้ติดตามดูนะครับ ช่องพี่กุ้งน้อย สนุก สนุกครับ แกไม่พูดเยอะนะครับ แกทำอาหารสนุกครับ สนุกอย่างไรต้องไปดูนะครับ คุณกุ้งน้อยนะ และเฮาเอามาเป็นไอเดียได้เลยนะครับ
ว้าว
นี่คือ แกจะได้ ถ้าว่าเฮาอยากไปดูวิถีชีวิตแกนะครับ นี่แกเป็นคนฝั่งจากประเทศลาว
ใช่ค่ะ
สปป. ลาวนะครับผม แล้วก็เป็นครีเอเตอร์ที่ไม่พูดเยอะ เน้นทำนะ แต่ดูไปแล้วสนุกนะครับ
บอก แล้วคลิปวิดีโอนี่คนดูเยอะมากทั้งๆ
นะครับผม
ที่คนติดตามบ่ค่อย บ่เยอะเท่าไหร่
ครับ แล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาติมาคอมเมนต์แกเยอะมากเลยนะครับ บ่ได้คอมเมนต์ปกตินะครับ คือคอมเมนต์จริงจัง คือเป็นคนที่ทำคอนเทนต์แบบจริงจังด้วยครับผม ไม่ใช่ว่ามา thank you for watching sharing นี่ไม่ใช่นะ คือมีการโต้ตอบกันนะครับ
กุ้งน้อย เออ ป้าทุนดีเขียนไว้ให้แล้วนี่ นี่
กุ้งน้อยนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ เลยนะครับผม และเทคนิคต่างๆ เนี่ย เอามาจากช่องนั้นเป็นส่วนนะครับ
น่าฮักอะ มีเป็นวิถีชีวิตธรรมชาติของคนเนาะ
วิถีชีวิตสาวชาวลาว
อ
นะฮะเอาละครับผม เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะฮะอ้าวแต่เรายังไม่ได้ตกแต่งนะครับผม
เออ
นี่นะฮะ
ให้แต่งให้หรือพี่โจ๊กแต่งเอง
นี่โจ๊กต้องแต่งเองนะฮะแล้วพี่แอนกินของพี่แอนไปนะอันนี้ของพี่โจ๊กนะครับ
อ้าวไป ของพี่เอต้องใส่ออริกาโน่หน่อย
นะ
นี
ราดซ่อสนะครับฟืบนี่วันนี้เราจะทำแบบ
อร่อยอร่อย
คนญี่ปุ่นแม่ทำแบบราดแบบละเมียดละไม
อันนี้ยอ
นี่นะฮะ โออิชิกันเลยทีเดียวนะครับ
โออิชิ
โออิชิบปอนะครับ อายิโนโมโตะนะผม โตโยต้านะ
ซูซูกิ
ครับผมเอาหูได้ไงเนี่ยซูซูกิ โอ้โหแล้วก็ราดซอสมะเขือเทศนะฮะอย่าไปเรียกว่า tomato sauce ครับให้เรียกว่า ketchup นะฮะนี่นะใส่ ketchup ลงไปนะฮะ
เคช
โอ้โหถ้าไปบอกว่าอัน tomato sauce นี่ฝรั่งจะเกาหัวแกะๆนะครับ วัดอัพนะฮะนี่นะฮะ มันของดี
อืม
นี่นะครับผมซอสมะเขือเทศนี่นะครับนอกจากจะเอามาใส่ ในหน้าอาหารนะครับมาราดซอสอีราดขนมพวกเคป พวกของตัวของขนมโตเกียวแล้วนะครับเพื่อนๆเชื่อครับว่า ซอสมะเขือเทศเนี่ยสามารถทำเป็นน้ำมะเขือเทศได้
เออ
วิธีการทำไม่ยากเลยนะครับน้ำจากซอสมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวไอ้โจ๊กจะขอบอกให้เพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับผมซอสมะเขือเทศเนี่ยนะครับประมาณ2ออนซ์นะครับผมหรือว่าสักประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ นะครับผมผสมน้ำอุ่นนะฮะเข้าไปอีกประมาณสัก 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่ความข้นที่เขาชอบนะครับแล้วก็คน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 ให้ละลายนะครับผมใส่น้ำแข็งนะครับรับประทานช่วงบ่ายๆบอกเลยนะครับชื่นใจมากนะฮะโอ้ยนี่คือสูตรเด็ดสูตรดีนะครับ
โอ้ป้าทุนดีไปติดตามมาแล้วกุ้งน้อยทำโรตีกล้วยโอ้น่ารักมากเลยนะคะป้าทุนดี
หรือว่า ใช่เลยครับผมน่ารักครับป้าทุนดีครับ ไอ้โจ๊กติดเลยนะครับไอ้โจ๊กคิดว่าเดี๋ยวไอ้โจ๊กจะลองไปทำนะฮะ คือแกจะมีกัน2คนนะครับเป็นของว่าป้ากับหลานนะฮะแล้วก็หลานนี่ก็จะลบเล้าว่าป้าทำนั้นป้าทำนี้ก็คือว่าเหมือนกับสไตล์ที่ว่าอยากจะกินของหรูๆแพงๆแต่ป้าใช้วัตถุดิบในตลาดในพื้นถิ่นเก่าๆมาทำนะฮะแล้วก็สนุกและหันษานะฮะหลานก็น่ารักนะครับชอบแกล้งแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อนของว่าลูกนะครับผมสนุกมากนะครับต้องไปดูนะครับมันม่วนมันม่วนนะ
หลานเออ อ่า เออใช่ เออ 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 เออ
แล้วก็จะไปลืมนะครับ ต่างไปต่างก็แนะนำกันนะครับก็เป็นสมาชิกช่องป้าทุนดีแล้วหรือยังนะครับเข้าไป
เออ
ชมช่องป้าทุนดีนะครับช่วงนี้ป้าทุนดีว่างมากพาเพื่อนๆไปเที่ยวคาเฟ่
ใช่ค่ะโอ้โห
นะฮะไปแบบต้องบอกว่าเจาะลึกไปเจาะแบบ insight นะครับผมว่าร้านแต่ละร้านในราชบุรีเนี่ยมีร้านไหนที่ถูกใจป้า
เนี่ยเออ เออ
ถูกปากถูกใจบริการดีนะฮะรวมไปถึงเรื่องของผลไม้
ไปถึงสวนเลยนะพี่โจ๊กไปถึงสวนเลยป้าทุนดีเออสดจากสวนดูว่ามันปลูกกันแบบไหนเนาะค่ะ
ไปถึงสวนนะครับผม แน่ครับผม ครับ แล้วมาดูวิถีชีวิตอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือ ยายเทืองสตอรี่อันนี้ก็เป็นคือครัวแบบบ้านๆเลยนะครับผมครัวแปลว่าครัวน้อยนะฮะครัวน้อยนะครับผมวัตถุดิบไม่กี่ชิ้นไม่กี่อย่างก็สามารถรังสรรค์อาหารได้
อ่า อ่าฮะ สวัสดีกระแสบนค่ะอรุณสวัสดิ์ป้าทุนดีบอกว่าป้าทำโยเกิร์ตกินเองทุกเช้าอร่อย
ครับเจ้าเห็นแล้วครับ
สับปะรดสดท็อปปิ้งโอ้โห
แล้วป้าทุดีก็บอกว่า มันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งที่ป้าเพิ่งเคยรับรู้มานะครับ
อะไร
ไม่บอกต้องไปดูกันเองนะฮะสวัสดีทักทายน้องยงนะครับตื่นนอนแล้วนะครับผม
อ๋อ น้องโยบอกใครบังคับให้พี่แอนตื่น
บอกเลยนะครับว่าอยากติดตามช่องยงแฮปปี้แชร์ช่วงนี้นะครับให้ไปติดตามน้องที่ช่องยงแฮปปี้อีทนะครับว่ายงแฮปปี้อีทเนี่ย
ทำไมคะ อ๋อ
จะอยากจะสร้างสรรค์ วิถีชีวิตการท่องเที่ยวและก็การกินนะฮะขอไปรบกวนติดตามน้องเลยนะฮะช่วงสักประมาณสัก9
เออ อ่า
โมง 10 โมงเนี่ยนะครับน้องก็จะตั้งกล้องไว้นะฮะเอาไปช่วยกันดูก่อนช่วยกันดูช่วยกันน้องเก็บเวลานะครับ
ตอนเช้าก็ทำอาหารนะพี่โจ๊ก
ครับผมนะฮะ
เช้าสายๆหน่อยสัก 6-7 โมง
ครับอยาก บอกเลยว่าอยากไปติดตามช่องยงแฮปปี้แชร์ตอนนี้นะติดตามยงแฮปปี้อีทก่อน
อ่า ที่เสื้อแดงๆนะคะไปยงแฮปปี้อีทนะคะ
นะฮะครับผม ครับผม นะฮะโอเค
กินอร่อยมากเธอยงแฮปปี้อีทนี่นะสมชื่อช่อง
จ้ะครับผม ครับก็มีผู้ป่วยติดเตียงแอน
ใคร
ลูกหลานเปิดทีวีให้ดู
เออ
ลูกหลานเปิดทีวีให้ดูคือแบบหัวใจอย่างนะครับเนาะแต่ว่ากระดุกกระดิกได้เฉพาะมือ
เออ อ๋อเออ
ทีเนี้ยเพิ่งก็ไหลไปช่องโอ้ไหลว่ะเพิ่งก็เลื่อนช่อง YouTube นี่นะครับผมไปตอนแรกก็ดูช่องไอ้โจ๊กอยู่ดีๆเพิ่งบอกว่าอ่ะ
<laughs>
โอ้หนักเกินไปแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปแล้วเพิ่งไปเจอช่องโยงให้พี่แชร์
แชร์
กินกินกิน
แชร์หรืออีท
แฮปปี้อีทแฮปปี้อีทนะฮะกินกินกินอยู่นะกินมายอมยุดนะครับผมก็ทนมาได้พี่แอน
อีท เออ ทำไม
ลุกไปปิดทีวีเลย
เอาทำไมลุกได้
หายเลยพี่แอนโอ้ยนะครับผมเป็นปรากฏการณ์ของช่อง
โอ้ ย ติดเตียงนั่นน่ะ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงพอดูคอนเทนต์ของยงแฮปปี้อีท
อ๋อ ทนดูไม่ได้
ทนดูไม่ได้ลุกไปปิดทีวี
แล้วลุกไปในครัวกินข้าว
ถูกต้องกินข้าวดีกินข้าวลำเลยนะฮะโอ้ยฝากเลยครับ
หาอะไรกิน โอ้เขาเลยหายไปเลยหายจากโลก
ครับผม แล้วหมอนะครับหมออนามัยแนะนำช่องยงแฮปปี้อีทนะครับผมว่าสามารถที่จะรักษาโรคผู้ป่วยติดเตียงได้เมื่อดูช่องเขาโอ้โห
ป้าดีว่าอัศจรรย์ค่ะ
ถูกต้องเลยนะฮะโอ้โหเป็นอย่างที่ Amazing
เออ ช่องนี้ทำให้ผู้ป่วยหายป่วยได้นะคะป้าดูดีค่ะ
ครับ ถ้าเราชอบแบบว่าแบบยี่เกยี่เกหน่อยนะ
เออ
น้องก็จะมีการว่าเขาร้องยี่เก
เปิ้นฮ้องว่าตามใจ FC ขออะไรได้หมด
ยกเว้นอย่างเดียว
อะไร
ขอซื้อที่ดินข้างๆแกบ่ยอมไปติดต่อให้เลยสักครั้งหนึ่งเลยนะครับ
อ๋อเพิ่นจะมาเลี้ยงแมว เออ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจน้องโยมแฮปปี้อีทมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจน้องโยมแฮปปี้อีทกันนะครับคิดว่าวันนี้น้องโยมแฮปปี้อีทจะต้องทำเมนูขนมเราแน่นอน
เออ ฮ่า เออ น้องหลอนก่อนนอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องสูงบอกว่ารักษาหายวัน
เนี่ยบอกเลยเนี่ยแนะนำคอนเทนต์นะครับน้อง น้องน้องหลอนก่อนนอนเนี่ยครับผมทำเนี่ยคอนเทนต์ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยแล้วดูคอนเทนต์ของอันอย่างสักบางสิ่งบางอย่างในช่องเนี่ยแล้วดูบ่ได้ทนดูบ่ได้ผู้ป่วยทนดูไม่ได้ลุกไปปิดทีวี
เออ เออ โอ้โห
แล้วร้องเลยได้
ทำมาเป็น AI มานี่แบบโอ้โห
ต้องทึ่งต้องทึ่งนะครับ
เออต้องทึ่งต้องทึ่งเออ
ครับผม เช้านี้ก็หัวเราะกันพอสมควรแล้วนะครับหัวเราะนักไปเดียวเพื่อนบ้านจะบอกว่าผีบ้านะ
เออเออ เออถึงวันนี้ก็ว่าพี่บาย
ครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะครับ
เออ ยายเทืองสตอรี่นะคะ
ยายเทืองสตอรี่นะครับผม น้องโยงแฮปปี้แชร์แฮปปี้อีทแล้วก็น้องหลอนก่อนนอนนะครับ
ค่ะน้องรถก่อนนอนนะคะ
อย่าลืมนะครับผมน้องยงแฮปปี้อีทนะฮะช่วง9
Happy Eat นะคะ
โมง 10 โมงตั้งกล้องรอไว้แล้วนะครับวันนี้น้องจะสังเวยหมูนะครับแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเขาต้องกดดันให้น้องออกมาทำกับข้าวก่อน
เออ เออ
โอเคนะครับผมสำหรับเช้านี้ต้องบ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายเทืองแสงสติกเกอร์มานะคะ
เขานั้นคงไม่รักเธอหรอกนะ